ในสภาวะปัจจุบันที่มีการแข่งขันและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ระดับความรู้ที่สูงขึ้นจึงกลายเป็นตัวแปรที่สำคัญในการทำงาน การศึกษาต่อในระดับมหาบัณฑิตหรือปริญญาโท จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่หลายๆคนมองหาทำให้ทุกวันนี้มีหลักสูตรมากมายให้ผู้ที่ต้องการศึกษาต่อได้เลือกอย่างหลากหลาย นี่เราเองก็จบปริญญาตรีมานานแล้ว อยากศึกษาต่อในระดับมหาบัณฑิตจังเลย จะได้เป็นการเพิ่มความรู้ความสามารถให้ตัวเองด้วย แต่ว่าหลักสูตรที่จะตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการศึกษาในด้านเทคโนโลยีและสื่อสารมวลชนนั้นต้องเป็นยังไงนะ สถาบันการศึกษาต่างๆ ก็เน้นการจัดการเรียนการสอนด้านเทคโนโลยีมากขึ้น และมีหลักสูตรการสอนที่ไม่แตกต่างกันมากนัก ยิ่งเราทำงานด้วย ที่ไหนจะเหมาะกับความต้องการของเรามากที่สุดนะ มีหลักเกณฑ์การคัดเลือกเข้าศึกษาต่ออย่างไรบ้างนะ แล้วต้องมีความรู้ ความสนใจ และความสามารถพื้นฐานด้านไหนบ้างไหม เลือกไม่ถูกเลยอย่างนี้ต้องเก่งเฉพาะด้านด้วยหรือเปล่า แล้วถ้าไม่มีประสบการณ์เลย จะยังเรียนได้ไหมนะ แล้วต้องเรียนกี่หน่วยกิตถึงจะจบนะ อ่ะ นึกออกแล้ว หลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาบัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีการเรียนรู้และสื่อสารมวลชนยังไงล่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา ที่นี่เปิดการเรียนการสอนในหลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาบัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีการเรียนรู้และสื่อสารมวลชน เมื่อสำเร็จการศึกษาวุฒิปริญญาที่จะได้รับคือ ครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาบัณฑิตหรือคออม โดยมีผลลัพธ์การเรียนรู้ระดับหลักสูตร Program Learning Outcome หรือ พี แอล โอ ดังนี้ พี แอล โอ หนึ่ง นักศึกษาสามารถดำเนินงานวิจัยในศาสตร์เทคโนโลยีการเรียนรู้และสื่อสารมวลชนได้อย่างมีคุณภาพ พี แอล โอ สอง นักศึกษาสามารถวางแผนและปฏิบัติงานด้านเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้และสื่อสารมวลชนได้อย่างเป็นระบบและมีจรรยาบรรณวิชาชีพ พี แอล โอ สาม นักศึกษาสามารถประเมินผลการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้และการสื่อสารมวลชนได้อย่างเหมาะสมกับบริบทของงานคุณสมบัติของผู้เข้าศึกษา แผนกแบบกหนึ่งวิทยานิพนธ์ สี่สิบ หน่วยกิต มีคุณสมบัติของผู้เข้าศึกษาทั้งหมด สี่ ข้อ ดังนี้ แผนกแบบกสองวิทยานิพนธ์ สิบสอง หน่วยกิต มีคุณสมบัติของผู้เข้าศึกษา ดังนี้ แผนขอการค้นคว้าอิสระ หก หน่วยกิต มีคุณสมบัติของผู้เข้าศึกษา ดังนี้ โครงสร้างหลักสูตร จำนวนหน่วยกิตรวมตลอดหลักสูตร สี่สิบ หน่วยกิต แบ่งเป็น หนึ่ง แผนกหนึ่ง วิทยานิพนธ์ ประกอบด้วย วิทยานิพนธ์ สี่สิบ หน่วยกิต สอง แผนกสอง วิทยานิพนธ์ ประกอบด้วย ก หมวดวิชาบังคับ สี่ หน่วยกิต ข หมวดวิชาเลือก ยี่สิบสี่ หน่วยกิต ขหนึ่ง วิชาทางการศึกษาและการจัดการ เก้า หน่วยกิต และแยกออกเป็นวิชาทางการศึกษาประยุกต์ ดังนี้ ขสอง วิชาทางเทคโนโลยีการเรียนรู้และสื่อสารมวลชน สิบสอง หน่วยกิต ขสาม วิชาเลือก สาม หน่วยกิต ขวิทยานิพนธ์ สิบสอง หน่วยกิต สาม แผนขอการค้นคว้าอิสระประกอบด้วย ก หมวดวิชาบังคับ สี่ หน่วยกิต ขหมวดวิชาเลือก สามสิบ หน่วยกิต ขหนึ่ง วิชาทางการศึกษาและการจัดการ เก้า หน่วยกิต และแยกออกเป็นวิชาทางการศึกษาประยุกต์ ดังนี้ ขสอง วิชาทางเทคโนโลยีการเรียนรู้และสื่อสารมวลชน สิบห้า หน่วยกิต ขสาม วิชาเลือก หก หน่วยกิต ขการค้นคว้าอิสระ หก หน่วยกิต ปรัชญาของหลักสูตรคือ ผลิตนักเทคโนโลยีการเรียนรู้และสื่อสารมวลชนที่มีคุณภาพและคุณธรรม ความสำคัญของหลักสูตรคือ หลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีการเรียนรู้และสื่อสารมวลชน มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความเข้าใจในทฤษฎี และมีทักษะความเชี่ยวชาญทางเทคโนโลยีการเรียนรู้และสื่อสารมวลชน ประยุกต์สู่การคิดเชิงวิเคราะห์และตัดสินใจแก้ปัญหา รวมถึงมีทักษะความเชี่ยวชาญในการสร้างสื่อและกิจกรรม และสามารถบูรณาการองค์ความรู้สู่การปฏิบัติจริงผ่านกระบวนการวิจัยและสุดท้าย ผมจะสรุปความน่าสนใจของหลักสูตรให้ฟังนะครับ หลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาบัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีการเรียนรู้และสื่อสารมวลชน ไม่ว่าจะจบการศึกษาจากสาขาไหนก็ตาม เพียงมีวุฒิปริญญาตรีหรือเทียบเท่าก็สามารถเข้ามาศึกษาได้ เป็นหลักสูตรที่มีระยะเวลาศึกษา สอง ปี และจะรับปีการศึกษาละ ยี่สิบห้า คน เป็นการเรียนรู้ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรการถ่ายภาพ กราฟิกดีไซน์ การจัดรายการวิทยุและโทรทัศน์ ด้านสื่อสารมวลชนและการวิจัยทางด้านเทคโนโลยีการเรียนรู้และสื่อสารมวลชน หรือจะเลือกแผนที่ทำวิทยานิพนธ์ตลอดหลักสูตรเลยก็ยังได้ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook อี ซี ที KMUTT ภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา